มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ ตอนนี้เราต้องปรับตัวกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากอุณหภูมิของโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ นายเสรี ศุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตออกมาพูดถึงการเกิดฝนตกในช่วงฤดูหนาว บอกว่าสาเหตุหลักเกิดจากสภาพอากาศแปรปรวนจากปรากฏการณ์ลานีญา เนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลในประเทศไทยสูงขึ้นผิดปกติ พร้อมที่จะเกิดความกดอากาศต่ำได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้อุณหภูมิทั่วโลกสูงขึ้นเฉลี่ยประมาณ 1.1 องศาเซลเซียส ขณะที่ประเทศไทยสูงขึ้นประมาณ 2 องศาเซลเซียส ดังนั้นทุกฝ่ายต้องเรียนรู้แล้วก็เร่งปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในอนาคตนะครับ ท่านยังได้คาดการณ์ถึงสถานการณ์สภาพอากาศในปีหน้าว่า อิทธิพลลานีญาจะลดระดับลงในช่วงของเดือนมีนาคม 2566 เข้าสู่สถานการณ์ปกติจนถึงฤดูฝน แต่ต้องเฝ้าระวังปรากฏการณ์เอลนีโญ ช่วงปี 2567 ถึง 2568 สถานการณ์ภัยแล้งจะเกิดขึ้นในอีก 2 ปีข้างหน้า ระดับความรุนแรงใกล้เคียง และก็รุนแรงกับปี 2558 ถึง 2559 น้ำทะเลจะหนุนสูงผิดปกติ ดังนั้นตั้งแต่ปีนี้ต้องบริหารจัดการน้ำต้นทุนที่มีอยู่ให้เป็นอย่างดี เนื่องจากร้อยละ 80 ของการทำเกษตรในประเทศไทย พึ่งพาน้ำจากน้ำฝนนะครับ ต้องสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้เกษตรกรได้ปรับตัวทันต่อสถานการณ์นะครับ ทราบแบบนี้แล้วก็วางแผนครับ การใช้น้ำบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของตนเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็คุ้มค่า ที่สำคัญ มีแผนรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินหากเกิดน้ำแล้งด้วยนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ